สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถนัดเที่ยว Channel เราคงอยู่ที่ SanFrancisco ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็อยากจะทดลองใช้บริการแท็กซี่ไร้คนขับหรือ Waymo นะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมใน SanFrancisco ค่ะ เช้านี้นะคะถนัดเที่ยวเราจะไปรับรถเช่านะคะของบริษัทซิกนะคะ แล้วก็ระยะทางจากที่พักนะคะ ไปที่โน่นน่ะเราจะต้องโดยสารนะคะ ไม่ว่าจะรถไฟฟ้านะคะ หรือว่ารถเมล์แต่ว่าถนัดเที่ยวเราจะเลือกเดินทางไปด้วย Waymo ค่ะ ถนัดเที่ยวเราจะลองใช้บริการดูนะคะ โอ้ยตื่นเต้นไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องเข้าแอป Waymo ก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราเรียกรถมารับได้แล้วนะคะ พอเราหารถได้แล้วนะคะ ก็คือเขาก็จะโชว์รถอยู่ตรงจุดไหนนะคะ ที่จะมาถึงเราในแอปนะคะ โชว์ว่าอีก สิบเอ็ด นาทีนะคะ Waymo จะมาถึงเราค่ะ แล้วก็ในแอปนะคะ เขาก็จะบอกด้วยว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ จากจุดนี้ไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางของเราก็อยู่ที่ สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ ตื่นเต้นน่ะ คันนี้เปล่าอ่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีก เก้า นาทีนะคะ ที่ Waymo จะมาถึงจุดที่เราอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็จะระบุว่า Waymo ทะเบียนรถอะไรค่ะ ก็ต้องบอกว่า Waymo ก็คือใช้งานครั้งแรกเลยนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อนะคะ ตอนนี้ก็คือที่แน่ๆก็คือต้องรอให้เขามาจอดตรงนี้ก่อนนะคะ มาเลยเอาไม่ใช่ ไม่ใช่ almost at pick up ใกล้แล้วค่ะ ว้าย ตื่นเต้น <laughs> มาแล้ว Waymo เก้าหนึ่ง วาย สาม โอเค ทะเบียนรถถูกต้อง จะสังเกตว่า Waymo เขาไม่มีคนขับนะคะ เขาก็จะมีจอเรดาร์อยู่รอบคันเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือเราจะต้องกดปุ่ม unlock เพื่อ unlock นะคะ ตึ๊ส โอเค พอเรากดปุ่ม unlock ปุ๊บนะคะ เขาก็จะเปิดนะคะ ไป เราก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ
Good to see you, Tonchai.
โอเค เขาก็จะบอก good morning นะคะ แล้วก็เป็นชื่อเราอะค่ะ ไป พี่ตากล้องเร็ว โอเค ตอนนี้เราเข้ามานั่งในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด start ride นะคะ ก็คือให้เขาออก ยังไงต่อ ต้องกดตรงนี้ด้วยปะเนี่ย start ride อ๋อ ไถขึ้น
Hello from Waymo.
Oh my god <laughs> อย่าขับไว
Give us one minute.
Waymo นะคะ จะเป็นรถยี่ห้อ Jaguar นะคะอาร์ตไฮโซ ตื่นเต้น นี่ก็จะเป็นแบบ information ต่างๆนะคะ
Speak to the rider support agent at any time. In the rare case of an emergency, please keep your seatbelt fastened and remain in your car.
ไฟเขียวแล้ว <laughs>
Last
โอ้ย คนจะข้ามถนนก็หลบอ่ะ
Finally, relax and thank you for riding with us.
Finally relax แต่รู้สึกเกร็งไปหมดเลย เราจะไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางอีกภายใน เก้า นาทีนะคะ แล้วก็เป็นเวลา เก้าโมงตรงค่ะ อันนี้ก็เป็นติดไฟแดงอยู่นะคะ อยู่ในซานฟรานนะคะ ก็จะเห็นว่ามี Waymo วิ่งอยู่เยอะมากค่ะ แล้วก็มันช่วงนี้มันน่าจะยังแบบเหมือนช่วงแรกๆเนาะ ก็คือทุกครั้งที่เราเห็นคนที่ใช้บริการ Waymo นะคะ เราก็จะเห็นผู้โดยสารอยู่ในท่านี้ค่ะ ก็คือถ่ายคลิปกัน <laughs> เหมือนเรา โอเค อีก แปด นาที เออ ก็โอเคนะ ถ้าเราแบบ relax feel relax เราก็จะรู้สึก เออ โอเค ได้อยู่ ค่ะ เนี่ยค่ะ พอถึงไฟแดงเขาก็จะจอด แล้วก็ถึงจุดที่มีคนที่กำลังจะข้ามถนนนะคะ เขาก็จะชะลอความเร็ว เหลืออีก เจ็ด นาทีนะคะ ระยะทางจาก จุดที่เราเรียกนะคะ ก็คือแถวแถวโรงโรงแรมเรานะคะ ไปถึงที่ Sixt Rent a Car นะคะ ก็
ไม่ได้ไกลครับ แต่แบบ
ไม่ไกล
ทางมันขึ้นเขา
แต่เป็นทางขึ้นเขาค่ะ ก็พอนั่งไปนั่งมาสักพักนึงอะก็รู้สึก ก็รู้สึกมั่นใจนะ <laughs> รู้สึกมั่นใจกว่าตอนที่เราขับรถเราเนาะ แล้วเราใช้โหมด Pilot Assist เออ อันนั้นยังแบบกังวลกว่า แต่อันนี้นั่ง Waymo เนี่ยรู้สึก relax มากกว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราได้นั่ง Jaguar เนี่ย <laughs> โอ้แล้วเราต้องชำระเงินยังไงอ่ะ ผ่านแอปพลิเคชันไปเลยใช่ปะ
ใช่
โอเค
ผ่านบัตรเครดิต
อ๋อ ผ่านบัตรเครดิตนะคะ Arrival in five minutes ในจอนะคะก็จะแสดงผลของเรดาร์นะคะ ก็คือข้างหน้ามีรถจอดกี่คันนะคะ แล้วก็มีแยกนะคะ แล้วก็ซ้ายขวานะคะ มีรถจอดอยู่ยังไงนะคะ แล้วก็ลักษณะของถนนเป็นยังไงเนี่ยค่ะ จะบอกในนี้หมดเลยค่ะ ทันสมัยอ่ะ แต่ถ้าที่เมืองไทยแบบน่าจะเอ่อน่าจะยากเนาะกับการมีแท็กซี่ไร้คนขับ เพราะว่ามันการจราจรบ้านเราจะวุ่นวายกว่าที่นี่ค่ะ แล้วมารยาทการจราจรนะคะ ก็เป็นมาตรฐานเลยค่ะ ก็คือพอถึงทางแยกปุ๊บที่ไม่ใช่ไฟเขียวไฟแดงนะคะ ก็จะมีการจอดก่อน จอดก่อนเพื่อที่จะเช็คว่าแยกมีรถไหมเนี่ยค่ะ อย่างเนี้ยค่ะ เนี่ยพอถึงแยกปุ๊บเขาก็จอดก่อน แล้วก็ให้รถคันอื่นไป แล้วก็นี่มีผู้ชายหล่อล่ำเดินข้ามถนนนะคะ เขาก็จะจอดให้ไปก่อนอีกสองนาทีค่ะ ใกล้แล้วข้างหน้าเราก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะของซานฟรานนะคะ ก็จะเป็นรถรางค่ะ ถ้ามาเที่ยวซานฟรานก็อย่าลืมมานั่งรถรางนะคะ
Getting close.
โอเค
Don't let your belongings ride away. Grab your stuff now.
โอเค เขาก็จะบอกให้เราเตรียมตัว
For your safety, the doors will remain locked when we arrive. Pull the handle twice to exit. The first pull unlocks, the second opens the door.
ระบบล็อกรถก็จะเปิดนะคะ ต่อเมื่อเราไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทางนะคะ คลิปนี้ได้กำไรนะเนี่ย ดูมีเห็นรถรางสัญลักษณ์ของ SanFrancisco สวนกันด้วย อ่า โอเคค่ะ Find a spot to pull over โอเคค่ะ แล้วก็ขวามือนี้ก็เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของเรานะคะ ที่เราเรียกไว้นะคะ ก็คือ Six Rent a Car ค่ะ โอเค
You're here. Please make sure it's clear before exiting.
โอเคค่ะ ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางแล้วแล้วนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ <laughs> กับประสบการณ์นั่ง Waymo นะคะ ที่ SanFrancisco นะคะ กับถนัดเที่ยวค่ะ ตื่นตอนแรกๆก็ตื่นเต้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกอ่า relax นะคะ แล้วก็เออ มันก็เจ๋งนะ ที่มีแบบระบบนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าใช้ที่เมืองไทยนะคะ น่าจะ ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าการจราจรนะคะของบ้านเราค่ะ แต่สำหรับที่นี่นี่คือการจราจรค่อนข้างที่จะแบบเอื้ออำนวยที่จะมีบริการนี้ แต่ถนัดเที่ยวเราก็หวังนะคะว่าในอนาคตแต่ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีนะคะ ที่บ้านเราก็จะมีบริการแท็กซี่ไร้คนขับเหมือนที่ซานฟรานเช่นกันค่ะโอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube TanadTiew Channel และ Facebook Page ถนัดเที่ยว ขอบคุณนะคะ เข้าไปรับรถกันค่ะ